พูดภาษากลางกับภาษาใต้ได้เท่านั้น ภาษาอังกฤษคือพูดไม่ได้
จริงเมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
นานาเหรอ
ไม่ได้เลยครับ
จริง
ไม่ได้
ไม่ได้
เหรอ
เลย
ไปฮ่องกงกับดาด้าดาด้ามึงซื้อนี่ให้กูหน่อย
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แปลให้หน่อยกูจะเอาอันนี้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเหรอก็คือเอาง่ายๆว่าเราได้แค่ภาษาไทยกับภาษาใต้
เออแค่นั้นแล้วก็แบบไอ้ใครจะไปคบกับแกได้ยังไงอีนี่เขาพูดไม่ไหวแกจะฟังเขารู้เรื่องไหม
ไม่
เพราะไทยคำอังกฤษคำนะ
ใช่
นะเพราะเวเป็นแบบนั้น
จริง
นั่นเลย text แบบว่าเออแบบ it's good to see you ถ้าแบบว่าว่างไ
เออ
อ่ะแล้วหลัง
ป hang out
ให้อีนี่
จากนั้น
กันไหม
แปล
อ๋ออีนี่เป็นคนแปล
นานาจากที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย
เออ
ก็เก่งเลย
และนี่เขาก็จะส่งข้อความเป็นภาษาอังกฤษก็จะ
อีดา
ก๊อปปี้ส่งมาให้อีด้าแปลให้หน่อยเอาว่าอะไรวะแล้วกูจะต้องตอบยังไง
มานั่งตรงนี้เธอมานั่งตรงนี้
<laughs>
เธอมานั่งตรงนี้
ตายแล้ว
อีด้า
หมายถึงยังไงนะยายด้า
ก็คือ
Translate Google
เขาส่ง
เพราะหล่อนไปเมื่อ
Translate
ข้อความมาเป็นภาษาอังกฤษ
ก่อนมันก็ยังไม่มี Google Translate ถูกต้องไหม
ใช่
เออ
แล้วก็ส่งก๊อปปี้ข้อความนั้นน่ะส่งมาให้ด้าแล้วบอกมึงแปลว่าอะไรวะ
เออ
แล้วกูจะต้องตอบกลับยังไงกูจะพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็แปลให้บอกมึงก็พิมพ์อย่างนี้แล้วก็ก๊อปปี้ข้อความส่งไปให้นานาอีกทีนึงแล้วนานาก็ส่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นมึงก็สารแหน่รู้ความรักเขาหมดเลย
ให้เว
แต่เขาไม่ได้ตอบเกือบ2 อาทิตย์
ไม่แล้วส่งมาตอนแรกก็คือไม่ได้ตอบ2 อาทิตย์
ใช่
ก็หยิ่งไปอีก
ทำไมถึงไม่ตอบ
คือ
บ้าถ้าเป็นผู้ชาย
ไอ้ด้าไม่แปลให้สักทีป่ะ
ไม่ใช่เอาไว้ง่ายๆไอ้นั่นถ้าวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งอะ
เออ
ที่แบบเรากรี๊ดเราแบบโอ้โหแล้วหล่อแบบทุกอย่าง
เออ
กูจะตอบภายใน3 นาที 5 นาทีวันนั้นทำไมไม่ตอบ
ไม่คือเขาส่งไปเบอร์เก่า
อ๋
เป็นเบอร์
อืม
อ๋อ
อ
ที่พี่สาวใช้อยู่ แล้วมันก็แบบซื้อฉันใหญ่ฉันว่าลงชื่อเวเนี่ยมันต้องมีเวเดียว แกตอบเขาเถอะแล้วก็ผ่านไป2
อ่า
อาทิตย์จนเขามาอีกข้อความ
อ่า
เขาก็คงเช็คของว่าเอ๊ะส่งไปทำไมเงียบวะ
นี
เขาก็เลยส่งมาอีกว่าเอ๊ะทำไมแบบถ้าข้อความนี้มันไปรบกวนอยู่นู่นนี่นั่น
่
ขอโทษนะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็เลยบอกไม่ได้แล้วแกต้องตอบตอนนี้
อ่า
ป้ามาก็เลยบอกให้ฉันตอบ ฉันก็เลยได้ตอบ
โอ้โห
ตอนนั้นหล่อนเป็นคนบอกตอบซะ
ไม่อันนี้พอดีพี่สาวเขาแต่ช่วงระหว่างที่เขาจีบกันเนี่ยเขา
เขาตอบ
นี่คือ translate
translator
อ่าฮะ
ไป Google Translate
รุ่นนั้นมันยังไม่มีไลน์มั้งเนาะเธอเนาะ
ใช่
ยังไม่มี
ยังตอนนั้นเราใช้อะไรนะ
ยังเขาส่ง
B B B B
BB ป่ะ
B B B
BB
BB เนาะ
B
B
ใช
B
BB
่
ใช่
พอตอบหลังจากนั้นคืนนั้นก็คือได้คุยกันยาวที่สุดในชีวิตเลย
แม่
แล้วในตอนนั้นก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์ยาวแบบนั้นอีกแล้ว
อ่าฮะ
ครั้งเดียว
คุยโทรศัพท์กันเหรอนานา
เพราะว่าพอมาที่บ้านก็ไม่ออกจากบ้านแล้วหลังจากนั้น
คุยยาว ก็คือ
ก็คือก็
อ๋อก็คือคุยยาวแค่ครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียว
อ๋อในชีวิตคุยยาวครั้งเดียว
ค่ะ
และคุณเวย์บอกตั้งแต่หลังจากนั้นพวกคุณก็มาที่บ้าน
ครั้งเดียว คุยกี่ชั่วโมงตอนนั้นอะ
ก็
เขา
จำได้ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่อยุธยา
อืม
แล้วก็ คุยกันก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ต
ก็นึกว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องนึกออกไหม
ค่ะ
เล่นเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านอะไรก็ถึงเช้าอะครับ
คุยคุยยันเช้า
ใช
คุย่กันเช้า
และหลังจากนั้นก็คือไปบ้านเขาเลยแล้วก็ไม่เคยกลับบ้านตัวเองอีกเลย
ไปบ้านเขาเลย
<laughs> ตลอดชีวิตนี้
จริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอแก
มันไม่แหมมันก็มีกลับบ้าน
อันนี้เรื่องจริง
ไม่
แกแต่วันแต่งงานแม่ฉันบอกว่าอะไรน
บอกว่า
ี่ ให้เขามาสู่ขอบ้างกลับมาบ้าน
ก็มันอะไปบ้านเขาแล้วก็ตั้งแต่นั้นนะอยู่บ้านเขาไม่ได้กลับเลยอะ
อันนี้เรื่อง
เอ
เรื่องจริง
จริง
อดู
เด็กๆคะเราทำงานโตแล้วตอนนั้นเราทำงานมี
นะฮะ
ไม่ใช่ไม่
บ้านมี
มีวุฒิ
แปลก
รถแล้
ภาวะแล้ว
ไม่
วมีวุฒิภาวะ
เออ
มันไม่แปลกเว้ยแกฉันรู้สึกว่ามันคือยังไงรู้ป่ะ
แล้ว มันวุฒิภาวะแล้ว
เฮ้ย แม่งมันว่ะ
มัน
คือหลังจากวันนั้นปุ๊บเคยคุยแบบจีบที่รู้สึก feel แฟนเนี่ย
เออ
เออ
ครั้งเดียวคืนเดียว
ครั้งเดียว
หลังจากนั้นปุ๊บกูไม่ออกจากบ้านมึงเลย
<laughs>
เลิศมันต้องอย่างนี้สิ
เลิศป่ะเลิศ
จนลูกสองอะ
เออ
แล้ว timing มันได้หมดเลยนะ
อืม
นานาส่งไปปุ๊บเสร็จเวทักมาปุ๊บยังไม่ตอบกลับเว้น 2 อาทิตย์นู่น
เออ เออ
เออ
ก็ใจไม่ดีละ
ว่ายังไงอะ
เออ
ว่าเอ้ยทำไมครั้งนี้มันเปลี่ยนไป
อะไรอย่างงี้
แก
เออ
เออนั่นนี่
แล้วตอนเวลาคุยกันไอ้นี่ไปคอยแปลให้
ก็ตอนระหว่างนั้นมันก็จะมีช่วงแบบว่าคุยไปคุยมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนรอบข้างใครภาษาอังกฤษได้ช่วยกูหน่อย
เออ อืม
อีด้านี่จะเก่งสุดอยู่แล้ว
ใช่ใกล้ตัวสุด
เออ
เอาแล้วนานาตอนอยู่คนเดียวตอนคุยกับเขาถึงเช้าตอนนั้น
เขาคุยภาษาไทยได้
ภาษาไทยเลยคุยภาษา
เขาคุยภาษาไทย
เขา
ไทย
ได้
คุยภาษาไทยเราก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันตอนหลังเขาคุยภาษาไทยได้
อืม แต่เขาพยายามสูงนะช่วงที่เขาแบบ
ไปเรียนภาษาอังกฤษ
ไปเรียนภาษาอังกฤษ
นานาเหรอ
เพราะว่า ใช่ก็คือลงทุนมากกับการคบกับเว
อ๋อ
อีนี่
ไป take course ภาษาอังกฤษแล้วเวลาเมื่อก่อนจะชอบนัดเจอกินข้าวกัน
อ่า
แล้วบอกนานาเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วนางก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกูต้องไปเรียนภาษาอังกฤษ
พอได้แฟนเป็นเว
ใช่ไปเรียนภาษาอังกฤษ
กว่าอุ้ยแกก็สมควรที่แกจะรักอะเนาะ
ใช่
เออ
ไอ้นานาจริงๆฉันเข้าใจแกแล้วล่ะ
ทุ่มเททุ่มเท
ลงเขาแบบทุ่มมากทุ่ม
ไม่ก็คืออยากได้อยู่แล้วภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ก็
โอ้
อืม
อยากจะรู้อะไรอย่างงี้
ไม่หรอกแต่ต้องมีแฟนด้วยแหละ
เออมัน
เนาะ
มันจะต้องมีแรงบันดาลใจ
มีแรงบันดาลใจ
อะไรสักอย่าง
จะได้ conversation กันได้หน่อยประมาณ
เออ ใช
คุณ
นั้น
่
รู้สึกยังไงบ้างกว่าที่จะได้ตัวคุณมาเขาทุ่มเทมากขนาดเนี้ย
เวรู้ป่ะว่านานาไปเรียนภาษาอังกฤษเวรู้ป่ะ
ก็รู้ครับ
รู้ด้วยเขาบอกด้วย
ครับครับ
เออ
แล้วเขาก็ให้คะแนนฉันนะ
เธอเป็นไง
อ่า
ว่าเอ้ยยูภาษาอังกฤษยูดีขึ้นเยอะ
<laughs> โอ้ให้กำลังใจกัน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเจอเพื่อนเขาแล้วเป็นฝรั่งหมดเพื่อนเขาก็จะบอกเมียหญิงเอ้ยแฟนหญิงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่คุยด้วยเลย
แฟนหญิงไม่คุยด้วยเลยนานาดูหน้าไม่ใช่ไม่ใช่หญิงอะไรเลยอย่าทักกูนะกูตอบไม่ได้
เออ เพิ่งรู้เลยเนี่ย
อย่าเริ่มเดี๋ยว
เออ
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ตอบไม่ได้ไงแต่หลังมาปลอเลยอ้าวเริ่ม friendly
อืม
อ่า
เปล่าจริงๆเป็นคน friendly คุยเก่งมาก
แต่ทุกคนว่าพจน์แกมองว่านานาอะไรเป็นนายคือเด็กเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
เออ
โนสาวใต้ค่ะวรลีเฉลิมจังหวัดสงขลา
เออ
แล้วชื่อนานาด้วยไง
ตำบลบ่อยาง
ใช
นานา
อ๋อ
่
ปารีนา
ชื่อนานาทุกคนต้องเป็นเด็กอินเตอร์แน่นอนเนาะ
เอ อ
เออ
อุ้ยแกความรักแกมันดีว่ะ
ต้องทุ่มเท
ฉันถึงว่าวันที่14 กุมภาพันธ์มันจะต้องเป็นคู่แกเนี่ย
เออ
ว่าอีด้าพูดอะไรมันขายเพื่ออีมด
เห็นไหมอุตส่าห์ขายนะวาเลนไทน์อืม
ความรักของอีนานาเนี่ย มึงมันสนุกมากนะมึง่
ใช
อืม
ฉันบอกมันสนุกไงวะ
เออ
ฉันว่ามันน่าจะเรียบง่ายมากเลยนะ
อันนี้แค่เริ่มต้น
เออ
อันนั้นก็แค่เริ่มต้นสนุกแล้วฮะ
เออ
ระหว่างทางนี้โอ้โห
สนุกกว่า <laughs>
สนุกมาก
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้